ไม่พอขายทุกวันหมดก่อนหมดก่อนฮะ อันนี้ถือว่าสุดยอดของทางร้านนะเพราะหลานเป็นคนเคี่ยวเองอะไรเอง
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we
ดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ นี่มากับแก๊งพูลวิลล่า แต่มาไม่ครบ เพราะว่าติดฝน วันนี้กทมเราฝนตกครับเพื่อนๆ ผมยืนอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา อิสรภาพ ยี่สิบเก้าทับหนึ่งเนาะ วันนี้เรามาทำอะไรกันอาจารย์สาว
มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ฉลอง
ฉลองสองพันชามค่ะ
ใน สิบสี่ วัน
ใช่
เขาเปิดได้ สิบสี่ วัน
ใช่ค่ะ
ฉลองครบรอบ สองพัน ชาม
ใช่
เขาเลยเชิญเรามาชิมพิสูจน์ แล้วก็เป่าประกาศให้ทราบว่าครบ สองพัน ชามแล้วนะ แต่วันนี้ที่จริงอ่ะคนจะมากันเยอะ แต่ปรากฏว่าฝนตก
ใช่ฝนตก
เดี๋ยว คุณตู่ทรอจะตามมา อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปจับจองที่นั่งกันนะ แล้วเรา สั่ง แล้วมาชิม เดี๋ยว นี่คนนี้อดข้าวเช้ามาเรียบร้อยฮะ อดข้าวเช้ามาเรียบร้อย แล้วเดี๋ยว อ่ะไปเรา
ค่ะ
ไปเข้าไปนั่งกัน แล้วเราก็ จะ พิสูจน์กัน หวัดดีครับ มาแสดงความยินดี
ขอบคุณค่ะ
ครบกี่ชามตกลง
สองพันค่ะ
สองพัน เปิดมากี่วันแล้ว
ประมาณสิบกว่าวันค่ะ
สิบกว่าวัน
ประมาณสิบสี่สิบห้าวันประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้อุ่นหนาฝาคั่งมาก
ใช่ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้ที่ผมมาคลิปแรกเนี่ย อ่าอาจจะวันนั้นผมมาวันแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วอาจจะช้าหน่อย แต่ว่านี่เขาวางแผน เพราะว่ารับ สองพันชาม
จัดการ
รับสองพัน
ใช่
ชามมาแล้ว ตอนนี้สู้ไหว
ค่ะใช่ค่ะ
สู้ไหวนี่ฮะนี่เขาปรุงไว้แล้วเนี่ย เนี่ย
จัดการวางแผนแล้วเรียบร้อย
วางแผนแล้ว ตอนนี้
ค่ะ
มาเหอะ มา มาทีเดียวร้อยคนก็เอาอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาอยู่ เอาอยู่
จะมีน้องช่วยแล้วก็มี
อ่า อ่า
เพื่อนอ่าญาติ
ใช่ตอนตอนนั้นคล้ายๆว่าเราเพิ่งเริ่มนะ
มาช่วยอีก
ไอ้นู่น
ใช่ค่ะ
ช้อนก็ยังไม่ครบ อันนี้ไม่ครบ ตอนนี้อยู่ตัวแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่ตัวแล้วค่ะวางแผนได้แล้วว่าต้องเริ่มต้นยังไง
ก็เลยครบสอง ครบสองพันชามก็เลยเอาเลยฉลองเลย
ใช่ ใช่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่มารีวิว
อ่าเรา เรามีทั้งหมูทั้งเนื้อใช่ไหมฮะ เผื่อคนเพิ่งจะมาดูคลิป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหมูเนื้อแยกหม้อค่ะนี่จะเป็นหม้อเนื้อ
อันนี้ อันนี้ หม้อเนื้อ
ใช่
แล้วเรามีอะไรบ้าง
ก็ หม้อทางซ้ายจะเป็นหม้อ
และอันนี้ อันนี้หม้อหมู
ใช่
อ๋อ แยกฝั่งกัน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของหมู
ใช่ ใช่ค่ะจะเป็นมีลูกชิ้นมีอ่าหมูสดแล้วก็มีตับค่ะส่วนนี้จะเป็นซุปกระดูกเผื่อลูกค้าจะทานเป็นอ่าแห้งอะค่ะเราจะให้เป็นน้ำซุปกระดูกหมูไปด้วย
เครื่องปรุงของหมู ซุปกระดูก อ่า ใช่ แต่ผมขอบอกนะ ผมมา ผมมาเดี๋ยวเราสั่งจานเล็กๆมันอร่อยมากอ่ะ
ใช่
แต่ว่าวัน
แนะนำเป็นจานเป็นจานเล็ก
แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ ผมมาแล้วผมลืมบอก ผมสั่งกลับบ้านไงฝนฟ้าตก
ค่ะ
ลืมบอกไปว่าเป็นชามเล็ก แล้วพอไปปุ๊บมันเลยแบบเยอะไป
เยอะไปใช่ไหม
แต่แต่ก็ยังอร่อย แต่เรารู้สึกว่าเสียดายอ่ะเยอะ
แต่ก็ยังอร่อย เยอะให้เยอะ
แต่แต่มองว่าเพราะผมซื้อไปแล้วกว่าผมจะกินใช่ไหมกินที่ร้านจะอร่อยมาก
ใช่ ใช่ค่ะกลับบ้านถ้าอ่าก๋วยเตี๋ยวค่ะแนะนำเลยกลับบ้านนะคะอ่าถ้าทานที่ร้านถ้าทานที่ร้านจะอร่อยกว่ากลับบ้าน
นี่ฮะ ใช่
ในความคิดหนูนะหรือว่าในความคิด
จริงจริงจริง
ทุกคนเลยเพราะว่าทั้งน้ำซุปทั้งอะไรจะร้อนแบบมาร้อนๆเลยแล้วก็ไปทานได้เลย
ใช่ ใช่ แล้วเส้นไม่อืดผักไม่เฉา
ใช่เส้นไม่อืดแต่ถ้ากลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะอ่าถ้าเป็นเส้นเล็กเราจะตีกับน้ำมันกระเทียมให้เลยเพื่อที่จะให้ไม่ให้เส้นมันติดนะคะ
อืม เพราะเพราะผมซื้อไปประมาณสี่โมงเย็นอะ
ใช่
แล้วไปกินหกโมง
อ๋อ
<laughs>
น่าน่าจะต้องอ่าเข้าไมโครเวฟหน่อยค่ะเพื่อความอร่อย
ต้องอุ่นเนาะต้องเออเออ ไม่เป็นไรวันนี้มากินที่นี่ละ
ได้ค่ะ
อ่ามาเดี๋ยวสาวๆจดได้ยังมาสั่งเลยเอาอะไรบ้าง อ่าของพี่โดโด้ก็จะเป็นก็จะเป็นเล็กแห้ง
ค่ะ
แล้วก็หมี่น้ำเนื้อของพี่โดโด้อ่าทำให้เขาก่อนเลยครับ
ได้ เล็กแห้งมีน้ำเนื้อเผ็ดได้ไหมคะ
อ่าอ่า ก็เอารสปกติ
ปกตินะคะใช่เพราะทางร้านจะมีทั้งเผ็ดมากเผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดน้อยหรือว่าไม่เผ็ดก็แจ้งได้
ปกติของที่นี่ อ่า เอากลางเอากลางเอากลาง
ใช่
แล้วก็เพราะว่าเราไม่ต้องปรุงอยู่แล้ว
ก็ได้
อ่า อ่ามาดูกันมาดูกัน อ่านี่ครับ แห้งชามน้ำชามเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาของพี่โดโด้ก่อนเดี๋ยวอันนู้นให้เขาเขียนออเดอร์มา
ได้
อืมพรีเซนเตอร์เยอะที่จริงเรานัดกันตอนสิบโมงกว่าแต่ว่าฝนมาลงกระหน่ำ
ฝนมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะไม่รู้หน้าอะไรนี่หน้าฝนหรือเปล่า
ก็เลย ก็เลยแต่ละคนที่เขานัดกันมาที่จะมาร่วมเลี้ยงฉลองก็เลย ติดประชุมมั่งอะไรมั่ง
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> นี่ครับ
อันนี้จะเป็นลวกเส้น
นี่ ลวกเส้น อ่าแต่ของพี่โดโดเป็นเป็นเนื้อนะเป็นเนื้อเนื้อ
ได้ค่ะเนื้ออยู่ฝั่งนี้
สั่งแล้วสั่งแล้วหนูเขียนมาเลยจากเขาจะได้ทำไล่เรียงไป
ค่ะ นี่ค่ะเนื้อนี่ได้ทุกอย่างนะคะของเราจะเป็นอ่ามีลูกชิ้นมีเนื้อสดมีอ่าเนื้อเปื่อยแล้วก็ตับ
อืม ชิ้นกับเปื่อย
ชิ้นกับเปื่อยนะคะได้
ของโดโดอ่าชิ้นกับเปื่อย นี่ครับ
น้องกินเผ็ดได้เก่งมาก
เขาก็กินเหมือนผู้ใหญ่อะฮะ
เป็นเหมือนผู้ใหญ่ค่ะ
บางครั้งกินรสจัดกว่าพ่ออีก
จริง <laughs> เก่งมากเลย
เดี๋ยวของผมเอาเอาเป็นเล็กเล็กแห้งชามเดียวแต่ว่าเผ็ดน้อย
ได้ค่ะเล็กแห้งเนื้อนะคะ
อ่าเนื้อของผมผมเอาชามเดียว
ได้ค่ะ
เพราะว่าผมมาร้านเนี้ยผมติดใจแห้งนะเพื่อนๆ
อื ม
เพราะเหมือนกับเหมือนกับเป็นมันมันมีน้ำซอสคลุกเส้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
น้ำซอสคลุกเส้น
ก็คือว่าอ่าปรุงให้แล้วทานได้เลยไม่ต้องปรุงเพิ่มแต่ถ้าแบบบางท่านน่ะค่ะจะต้องการเพิ่มก็จะเพิ่มอ่าเป็นน้ำส้มหรืออะไรตามที่
ใช่ใช่ เพียงแต่บอก limit ความเผ็ด
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็ตีตีน้ำตีเลือดตีเลือดนี่ฮะ
มีน้ำเลือดอ่าทางร้านมีทั้งน้ำใสน้ำข้นนะคะถ้าแบบว่าไม่ต้องการที่จะอ่าต้องการเลือดน้อยหรือว่าเลือดไม่ต้องการอ่าน้ำผสมเลือดอย่างเงี้ยค่ะแจ้งได้เลยนะคะ
อ่า อืม ค่ะ
หรือว่าเป็นลวกเส้นอย่างเงี้ยค่ะ เส้นเล็กของเราจะเป็นสูตรเหนียวนุ่มนะคะ
ใช่
บางท่านถ้าแบบไม่ชอบเละๆแจ้งได้เลยว่าไม่ต้องไม่ต้องการเส้น
ผมชอบมากเลยเส้นเล็กของที่นี่เนี่ย
เส้นเละ
ถ้ากินแห้งนะผมผมกะมากินแห้งโดยเฉพาะติดใจมาก
ๆกินแห้ง
เพราะมันจะบรรยากาศแบบ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กคลุกคลุกซอสอ่า แต่ของผมทุกอย่าง
ได้
อืม
อ่า ถ้าถ้าปกติแล้วปกติแล้วค่ะหนูจะใส่น้ำน้อยแต่หนูสังเกตจากลูกค้าโซนทางเนี้ยค่ะ
ครับ
ลูกค้าโซนทางอิสรภาพทางเส้นศรีราชชอบทานน้ำเยอะ
อ่า
ส่วนมากขอเพิ่มทั้งนั้นเราก็เลยปรับปรับเอาว่าเออแต่ทางนี้อาจจะเป็นโซนน้ำเยอะใช่บอกได้น้ำเยอะน้ำน้อยแต่คือแถวเนี้ยหนูทำมาสิบสี่วัน
เราก็ปรับ โอเค เพราะนั้นบอกได้ อ่า ก็ประมาณเนี้ยอันอันเนี้ยนะประมาณเนี้ยนะ
ประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้ก็คือปรับปรับเพิ่มขึ้นมาเพราะว่า
อ่า ปรับเพิ่มขึ้นมา
อ่าขายมาแล้ว สิบสี่ วันเราเก็บสถิติลูกค้าค่ะเพราะว่าลูกค้าขอน้ำเพิ่มเยอะ
อ่าครับ
หนูก็เลยอ่าเพิ่มน้ำจากปริมาณที่เคยทำ
ได้ พี่เตยพี่เตยเอาให้โดพี่โดพี่โด จะได้ไม่ต้องเดินจ้ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูต้องลงไปปรุงแห้งข้างล่าง
อ่าอ่าอ่าเอาเอาไปชามนึงก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวมาเอาแห้งอ่ามาดูมาดูเนี่ยที่ผมโม้ว่า ของพี่โดโด้ของพี่โดโด้ ที่ผมโม้ว่าแห้งเขาเด็ดสวัสดีครับนี่เจ้าของร้านอีกท่านหนึ่ง นี่ฮะวันนี้เราฉลอง สองพัน ชาม
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
<laughs> นี่ฮะแห้งเขาจะอย่างนี้เนี่ยเขาจะมีซอสเด็ด เนี่ยมีมีเป็นพริกอย่างนี้นะแล้วก็เนี่ยอันเนี้ยหอมมากเป็นน้ำมันเจียว อ่า อ่าใช่ครับแห้งมันต้องมี อันนี้
อิ้วดาว
อ่า อ่า
ก็เดี๋ยวใส่ผักโรย
อ่ามา ครับ
ข้างบน
อ่าไป
เดี๋ยวรอใส่ผักโรย
อันนี้เดี๋ยวผมเอาไปให้โดโด้ อ่าโดโด้โดกินเลย ของโดโด้เนี่ยสั่งให้สองชามเลยจบ
สองชามเลยโอ้โหนี่มีผักด้วย
นี่ฮะ แล้วขอแนะนำเพื่อนซีผม
สวัสดีครับ
เป็นหุ้นส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่วันนี้เขา entertain ผมว่า ให้มาเขาจะฉลอง สองพัน ชามเมื่อกี้เขา ถามเขาแล้วเขาจดอะไรว่าไม่ใช่พันนะ สองพัน แล้วนะท่านเนี้ย
ได้ฮะโอ้วันโอ้โหเป็นร้อยชามนะฮะ
ใช่เขา
ต้องล้างสองรอบประจาน
นี่นี่ขนาดผมบอกว่าเอ้ยเอาดีๆนะกดเครื่องคิดเลขหน่อยเดี๋ยวผมพูดไปแล้วเดี๋ยวไปโม้เขาบอกว่า ประมาณ สองพัน เกินผมได้ตัดเป็นศูนย์ศูนย์เลยเป็น สองพันชาม
อ่าดีครับ
อ่าพี่โดทานได้เลยแห้งชามน้ำชาม นี่ฮะเราก็พาทีมงานที่ยิงนัดไว้ยี่สิบคน เหลือแค่นี้ นี่พวกเราต้องขอบคุณลุงตู่นะเนี่ยลุงตู่ลุงตู่เขานี่นี่ครับ ลุงตู่อ่าแล้วบนโต๊ะเขาผักนี่หยิบฟรี
อันนี้อันนี้อันนี้แนะนำเขาบอกว่า
ไม่อั้นนะฮะไม่อั้น
อ่า อาจารย์หน่อยว่าไงอุ้ยแต่งหน้า วันนี้เพื่อนร่วมงานผมเพิ่งเคยเห็นคนนี้แต่งหน้าคนนี้ก็แต่ง
จะไปข้างนอกค่ะ ไม่ได้แต่งหน้ามากินก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าแค่หมูเท่าไหร่นะ
อ่าอ่าพูดพูดอ่าพูดอ่าพูดอ่าพูด
ยี่สิบบาท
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 ทำเองครับหมดแล้วหมดเลยทุกวันไม่พอขาย
อืม ถ้วยหนึ่งเนี่ยยี่สิบบาท อันนี้คือใหม่สดเขาทำเอง
ครับทำเองครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าเราอยากได้ไร้มัน อยากได้ที่เป็นนี่ฮะ นี่ แล้วก็เพื่อนๆที่อยากจะสั่งซื้อนะ เอ่อสั่งซื้อผ่านหน้าหน้าจอของช่องโดโด้พาเที่ยวไปที่ Shopee น้องโดโด้ก็จะได้ค่าคอมนะครับ อันนี้อะไร อ่า นี่ฮะ เพื่อนๆกดมุมด้านล่างซ้ายเนี่ยฮะ แล้วก็ไม่ต้องออกจากโดโด้พาเที่ยวนะ เข้ามันจะวิ่งเข้าไปที่ Shopee แล้วก็สั่งซื้อโดโด้ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นครับ อ่า น้องเตยเป็นยังไงเคยมากินยังร้านนี้
ยังเลยค่ะ
มาชิมวันนี้เนาะ
ครั้งแรกเลยใช่
สั่งอะไรไปบ้าง
สั่งบะหมี่ต้ม
อย่าเกรงใจลุงตู่นะ
เดี๋ยววันนี้
เพราะเราคัดน้องเตยมาโดยเฉพาะ ให้เขาไม่กลัวว่า เอ้ย เอาคนตัวเล็กๆมาคงกินไม่เยอะหรอก แต่ที่แท้ เมื่อที่แท้กินเยอะ
เล็กเฉพาะตัว
เออ ใช่
นะ ขนมนี้ก็มีร้านสั่งมา
อ่า ใช่เขาขายยังไง
อร่อย
อ่ะ กินเขาเนี่ย
ที่ตลาด
กินของเขาเนี่ยถามยังเขาคิดยังไง คู่ละสิบบาท
เองครับแพง
อ่า หวานมันอร่อย สดใหม่ทุกวัน อ่ะ มา เดี๋ยวมาดูตอนก๋วยเตี๋ยวมา ครับ นี่ครับ เพราะว่าวันนั้นเห็นทำอยู่คนเดียวเนาะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะตอนนี้กำลังปรับ
มือเป็นระวิงข้าวข้าวปลาอะไรไม่ได้กิน ตอนนี้มาละ ลูกสาวหรือว่าน้องหรือว่า
น้องสาว
น้องสาวกำลังนึกในใจนะว่าฉันหน้าแก่กว่าเป็นลูกสาว
ครัวค่ะช่วยกันหมดเลยแฟนอันนี้น้องแล้วก็จะมีน้องชายท่านหนึ่ง
อ่า ใช่ครับ นี่มาดูเขาปรุง ตามสไตล์ของก๋วยเตี๋ยวเรือนะ เส้นจะอยู่บน หมูเนื้อจะอยู่ข้างล่าง ใครสงสัยอะไร สิบสี่ วัน สองพัน ชามได้ยังไง มากินเองครับ แล้วจะรู้ว่าทำไม กินแล้วทำไมคนติดใจมา
อันนี้แห้งแล้ว ใช่เดี๋ยวเราปรุงสักครู่นะคะ ต้องลองมาชิมนะคะ แต่ว่าอ่าหลังจากที่อ่าอาจารย์กลับไปอะค่ะจะมีแฟนคลับอาจารย์มา
อ่า
หลายท่านมากเลยบอกว่าตามมาจากเอ่อที่ช่องมาทานอย่างเงี้ยค่ะ
โด โดโด้พาเที่ยว
ใช่ค่ะแล้วคือเห็นเขาเขาแจ้งว่าอ่าลูกค้าแจ้งว่าอยู่แถวบ้านอยู่แถวนี้เองอยากรู้ว่าอยู่ไหนบางทีนั่งมาจากคลองสานนะคะ
อืม ได้เยี่ยมเลยครับ
นั่งรถมา
ที่จริงก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมีเยอะมากเนาะมาเปิดในกรุงเทพเยอะมาก
ค่ะ
แต่ว่าผมก็การันตีอ่ะไม่งั้นผมไม่ไม่ไม่มารอบสองหรอก
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยจริง แล้วก็อีกรอบนึงก็คือสั่งกลับบ้าน
มีนอกรอบก็คือสั่งกลับบ้าน
สั่งกลับบ้านเพราะหนีฝน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าดูแล้วกินที่ร้านอร่อยกว่า วันนี้เลยมา
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือแนะนำเลยหนูว่ากินที่ร้านอร่อย
ใช่ใช่ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ ไปก็ทานหมดทุกถุงทานหมด
อ๋อกลับบ้านก็กลับบ้านก็อร่อยแต่แค่แบบไม่ไม่ร้อนแต่ต้อง
อร่อย ไม่ร้อนเส้น
แนะนำลูกค้าที่ซื้อไป
เส้นมันเส้นมันจะรักกันมากไปหน่อย
ใช่ค่ะไปไปอุ่นไปไปอ่าน้ำใส่ไมโครเวฟแล้วก็อุ่นพร้อมเส้นนะคะหรือไม่ถ้าซื้อกลับบ้านก็ทานเลยอร่อยเลย
ฮะ นี่นี่เลย
แต่ว่าน้ำอะค่ะที่หนูให้ไปกลับบ้านอาจจะอ่าเยอะคือแนะนำลูกค้าตลอดว่าเราจะให้น้ำไปเผื่อแต่ถ้าจะกลับบ้านนะคะให้เทพอดีกับเส้นก่อนแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็อร่อย
ใช่ ฮะ เออ มีหน้ามันอาจจะไม่อร่อยตรงผมไม่เทหมดนี่แหละ เทพรวดไป
ใช่หนูให้น้ำไปเยอะอยู่ให้น้ำไปเผื่อเพราะลูกค้าบางท่านนะคะอ่าแจ้งว่าน้ำน้อยไปน้ำเยอะไปอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยให้เป็นกลางๆไป
จ้ะ อ่ะ อ่า ตอนนี้พอเทเยอะไปเดี๋ยวจะเผ็ดเกิน เดี๋ยวจะรสจัดเกิน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอ่าจะมันจะจางไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแนะนำทุกคนเลยบอกว่าอ่าให้เทน้ำอะค่ะพอดีกับเส้นนะถ้าไม่พอยังไงเติมเพิ่มทีละนิดได้
โอเค โอเคครับ งั้นเราไปชิมกันครับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวไปชิมที่โต๊ะกันเลย
คุณตู่อย่าเพิ่งไป น้องชายคุณกำลังมา
ได้ครับ
เขาบอกเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวน้องชายคุณกำลังมาอย่าเพิ่งไป
เรากำลังกำลัง
ของของผมของผมแห้งแห้งที่เขาทำมา ของผมชามนึงเป็นแห้ง
แห้งยังไม่ยังไม่
ยังไม่มา
ค่ะ
ไม่ของโดโด้สองชาม ของผมมีแห้งอีกหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า นี่เอามา อาจารย์หน่อย
ชิมน้ำนะชิมน้ำก่อนนะ
ปรุงแล้วค่ะ
มันติดปรุงเขาปรุงมาพอดีเลยอ่ะ
เฮ้ยชิมก่อนนะ
พอดี
ก็บอก
ใช่
เขาปรุงมาพอดี
ให้ อย่าเพิ่งปรุงให้ชิมก่อน
ใช่
เข้มข้นเข้มข้นน้ำแกง
ชิมก่อนปรุง ชิมก่อนปรุง
ไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องปรุงแล้วเนี่ย
แล้วไม่รู้เดี๋ยวถามพวกเราผมมากินครั้งแรก ผมว่ารสชาติเขาไม่เหมือนร้านอื่นนะ ก็เคยกินก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกันนะแต่ว่าที่นี่เขาจะมีกลิ่น แล้วก็มีรสชาติแล้วก็แล้วก็น้ำน้ำซุปเขาเห็นไหม
ใช่มันมีกลิ่น
เข้มข้น
เข้มอ่ะ เนี่ย
มันมีกลิ่นกลิ่นเครื่องเทศเนี่ย
หนูเตยเป็นไง ผมบอกเขาใส่เลือดเป็นพิเศษนะของหนูเตยเนี่ย
น้ำกลมกล่อมมากเลยเลือดข้นมาก
กลมกล่อมมาก
อันนี้จะเป็น
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม
ของผมใช่ไหมอันนี้แห้งนี่นี่แห้งเนี่ยร้อนๆเลยร้อนๆเลย อ่ะโดมาเดี๋ยวมากินกัน
โอเคโอเคเลยนะเนี่ย เนี่ยหน้าตา
โดเอาช้อนกับตะเกียบให้พ่อ นี่ของผมกินแห้งเขามีน้ำซุปมาให้ร้อนๆนะฝนตกตกอากาศกำลังดีกินก่อนเลย แล้วก็ พ่อไม่ต้องปรุงให้โดโด้อยู่แล้วนะเพราะว่า ของโดโด้โดจะกินแห้งก่อนหรือน้ำก่อน
ก่อน
โดจะกินแห้งก่อนหรือน้ำก่อน อ่ะกินกินแห้งก่อน อ่ะแห้งก่อน อ่ะ ถ่ายพ่อลูก นี่ผมมาอย่างนี้ผมมีทีมงานก็มีตากล้องด้วยเพื่อนๆนี่ดูเลยนี่คลุกอย่างนี้นี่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 ดูดู น้ำลายสอเลย เขาชามเท่าไหร่เองไงยี่สิบห้าบาทเองอ่ะนี่ชามอย่างเงี้ยนี่ดูครับ แล้วก็ เมื่อกี้อาจารย์หน่อยบอกเท่าไหร่นะเนี้
ยี่สิบค่ะยี่สิบ
ยี่สิบบาท
เขาบอกว่าทอดใหม่ทุกวันกรอบ
อืม มนมน
ไม่เหม็นหืน
ไม่มีหืนใช่เขาทำสดใหม่ทุกวันเพราะเขาใช้น้ำมันเจียวของอันเนี้ยใส่ในก๋วยเตี๋ยวด้วยไง
ค่ะ
อืมอืมหอมเลยอ่ะเหมือนเหมือนหมูกรอบชาชูเลย
ค่ะ
อืม อืม คุณ
อันนี้อันนี้ผมแนะนำเพราะอะไรรู้ป่ะทำเอง
อืม
ไม่พอขายสักก่อนเนี่ยหมดก่อนหมดก่อน
ไม่พออืม
ฮะ อันนี้ถือว่าสุดยอดของทางร้านฮะเพราะหลานเป็นคนเคี่ยวเองอะไรเอง
คือคือถ้ามาบ่ายคล้อยเนี่ยอาจจะไม่ทันนะอาจจะไม่มี
ไม่ทันใช่ฮะ เราจะไม่ทำปริมาณเยอะเพื่อให้กินกับก๋วยเตี๋ยวให้มีรสชาติ
อืม อืม
โดยจะได้นี่อะไรก็ได้กากหมูใช่ไหม
อืม
เนี่ยขายดีมากเลยยอมรับขายดีมากก็กินกับเกาเหลากับข้าวเลยนะโอ้โหมันเข้ากันหมดเลยครับนี่ขอแนะนำนะฮะ
ใช่
หลานชายคั่วเองทำเอง
พอพอแล้วอย่าพูดอย่าพอแล้วอย่าพูดมากจะกินแล้วจะกินโชว์แล้ว อยากออกกล้องเหลือเกิน อืมเส้น โดทานเลย อืมหอม อืม
รสชาติเป็นยังไงคะรสชาติ
เส้นนุ่ม เส้นเล็กนี่นุ่มมาก ใส่ ผักบุ้งปลายปลาย มี ผักชีฝรั่งซอย
รสชาติเข้มข้นไม่ต้องปรุงเลย
อืมใช่ อาจารย์หน่อยสั่งแห้งป่ะ
น้ำ
ลองกินแห้งดู
สั่งน้ำ
อืมเอากินเลยเด็กกินเลยไม่ต้องรอพ่อ
โดโด้กินเลยครับ โดโด้อร่อยไหมครับลูก โดโด้ทานเลย
อืม กิน นี่พอฝนหายคนมาเยอะแล้ว ลูกค้าเต็มร้านแล้วอะทำไม่ทันแล้ว หน่อยอะไรกินแล้วฟันปลอมหลุดเหรออันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ของเขาไม่ดีอันนี้คือฟันคุณไม่ดี
ไม่ใช่
เมื่อกี้เอากล้องหลบได้แทบไม่ทันเลยอะฟันฟันปลอมหลุด มันมันไม่ได้แข็งเขา
ให้มันโดนน้ำ
อืมอ่ะ
เออให้มันโดนน้ำมันนิ่มนิดนึง
ไม่ ฉัน ฉันฉันไม่ถ่ายเธอละ เธอดาราดาราหลุดดาราชอบหลุด เป็นไงเตยกินหมดก่อนเพื่อนสั่งอีกยัง แนะนำว่าสั่งแห้งมากิน แห้งอร่อยมาก ผมมาผมสั่งแห้ง รีบรีบสั่งจดจดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนี่เดี๋ยวคนเสื้อแดงข้างหลังจะรัดคิวให้ เอาเอาเอาแห้งสามชามเลยบอกเส้นเข้าไปเลย แห้งสามชาม
เป็นหมี่
เรามากับเจ้าของร้านตัวจริงอยู่ข้างหลัง เส้นเล็กจะอร่อยมากเขาเขา เอาเส้นเล็กแห้งสามชามไปเลยเพราะเส้นน่ะเขาจะเหนียวนุ่ม แล้วมันเหมือนกับที่เขากำลังฮิตไง
จะเอาเนื้อหรือเอาหมู
ที่บอกว่าเส้นเส้นเส้นคลุกซอสอ่ะ เส้นคลุกซอสอ่ะเขาจะแบบแนวนั้นเลยอ่ะ อ่ะตรง อืม มาแล้วจ้า นั่งเลยครับ ฉลองสอง ไม่ใช่พันชามนะเขาสองพันนะเขายืนยันบอกว่าดูถูกเขานะสิบสี่วัน
สองพันชามแล้ว
อืม
มันเกินแล้วครับ หลังจากมาสองรอบอาจารย์หมดร้าน
สิบสี่วัน เรายังบอกว่าฉลองพันชามเขาว่าสิบไอ้ท็อปนั่งเลยท็อปนั่งเลย
แล้ว
นี่เนี่ย
ปกติที่
อันนั่งก็ไม่ได้
ล้างจานไม่ใช่เหรอออกมาทำอะไรตรงเนี้ย
เอา เอาเด็กเด็กเสิร์ฟมาจดดิเด็กเสิร์ฟ
ขอคอยรักษาความปลอดภัยครับ
อืม โดดีใจลุงตู่มาโดใครมา
เอาไล่
ลุงอะไรมา
สวัสดีครับ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย เอาใบเนี่ยเขามีใบจด พี่ท็อปเขามีใบจดจดเลย สองพันชามแล้วถ้าเรามาเนี่ยกินไม่ครบยี่สิบชามเขาเก็บตังค์ต้องกินให้ครบยี่สิบชามเขาถึงไม่เอาตังค์ จานเสา เจ้าของร้านเขาบอกว่าในเมื่อสองพันเราต้องกินให้ครบยี่สิบชาม ถ้าเรากินไม่ถึงยี่สิบชามเขาจะเอาตังค์
หมดมาหมดแล้ว
พี่ท็อปลุย ลุยเลยจดจดจด
เดี๋ยวก็แพง
อืม เขาพี่น้องกันเขาไม่มาไม่ได้หรอก
เที่ยงมาเดียวมาได้
คุณตู่ครับเล็กแห้งเด็ดสุดลองสั่งดู
เอาไปเอาไปแมน
เล็กแห้งเนี่ยหมดชามแล้ว
เด็ดเพราะอะไรครับเขาว่าเด็ดเพราะอะไร
เด็ดเด็ดเพราะว่ามันเผ็ด
อ๋อมันเผ็ด
เอาเราบอกเขาด้วยนะเขามีเผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดน้อย แล้วไม่ต้องปรุง
ธรรมดายี่สิบห้า
แล้วก็เล็กแห้งเนี่ยเขาจะ
พิเศษสามห้า
มีแล้วเส้นก็จะนุ่ม
ก็ใส่ในหม้ออย่างเงี้ยทำต่อ
นุ่ม เหนียวนุ่ม
มีชามขนาดเดียวครับหรือว่ามีชามเล็กชามใหญ่ หรือว่าชามจะเท่ากันหมด
แต่ที่นี่ยี่ห้า
กินชามเล็ก
ตักใส่กัน
อร่อยสุด กินชามเล็กหลายๆชามจะอร่อยสุด
โต๊ะเนี่ยก็ตักรวดเดียวเลย
แนะนำพี่ท็อปสั่งเลย
ส่งก็เลย
โอ้เด็กเสิร์ฟเสื้อแดงไม่ไปบัตรหน้าที่เลยอ่ะ เออคุณ
แค่รปภรักษาความปลอดภัยครับ
ก็แบบเดี๋ยวเขาขึ้นเงินเดือนให้ถ้าทำหน้าที่เสิร์ฟด้วยอ่ะ ก็ เอฟ ซี โดโด้พาเที่ยวก็คงจะรู้จัก ทีมงานนะฮะคุณตู่คุณยุ้ยยังไม่ได้มาเนาะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครบสามพันชามเอาคุณยุ้ยมาอีก คุณยุ้ยมาทั้งโรงเรียน
วันวันที่ไปล่องเรือแวะมาแล้ว บอกว่าพอดีว่าเวลาไม่ได้เลยต้องรีบไปล่องเรือ
อืม อืม
ลองเรือได้คน
คนคนเต็มร้านใช่ไหมล่ะ
เรือเรือ
คนคนเต็มร้านเลยไงทำไม่ทันไม่ทันเป็นลงเรือ
แล้ววันนี้นะเปิดถึงสามทุ่มนะครับ
เล็กแห้งไหม
น่ากินน้ำวันนี้เราเรามาฉลองเนี่ย
วันเดียวนะครับ วันนี้
เนื้อเหรอ
เออนอกจากฉลองสองพันชามแล้วฉลองลอยกระทงด้วยนะวันเนี้ย
เปิดถึงสามทุ่มวันนี้ครับ
อันนี้เนื้อเอา
อืม คนมาจะไม่รู้ว่า แห้งอร่อยขนาดไหน ถ่ายไว้เพื่อสำหรับคนที่นัดแล้วไม่มา คุณตู่พูดหน่อย
วันเดียวเท่านั้นนะ
เออพลาดแล้วพลาดเลย
ครบสอง
พลาดแล้วพลาดเลยนะ คนเขาสงสัยว่าจริงหรือเปล่าคุณตู่พูดจริงหรือเปล่าใจไหม นี่ฮะนี่เราก็ทำให้เป็นหลักฐานเลยว่าเขาใจไม่ใจ ไม่ต้องปรุงนะ เพียงแต่ว่าบอกเขาว่าเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก แล้วก็จะอร่อยเลย สองสองสาวเป็นไง นับดีครบยี่สิบชามยังเดี๋ยวเก็บตังค์นะครบ สองโต๊ะ <laughs> ได้เนาะได้นะได้ยี่สิบชาม
ไม่ต้องปรุง
เขาคั่วเองเจียวก็นี่ไงเขาเจียวอันเนี้ยเขาเจียวเนี้ยแล้วก็ได้น้ำมันแล้วเขาก็เป็นก๋วยเตี๋ยว คุณมาที่หลังคุณชิมแล้วคุณต้อง บอกผู้เชียร์พี่ชายคุณนะว่า
อร่อยอร่อยครับ
ยังไม่ทันกินเลย
มุกเก่า เราก็ต้องเอามาเล่น
ใช่มุกเก่าเอามาเล่นเพราะ เอฟ ซี ก็ทายถูกหมดแล้ว วันนี้วันลอยกระทงคุณโสดหรือเปล่าเนี่ย
มันต้องโสดเลยครับเพราะวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่โสดเราก็
คุณพูดคุณพูดคุณพูดให้ชัดๆนะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะเผยแพร่ไปนะ
ผมโสดครับ
โสด เมียมีไม่มี
ไม่มีวันนี้
ก็เคยพูดว่ามี เลิกแล้ว
วันนี้โสดครับ
วันนี้โสดนะ อย่าให้เห็นนะพี่ท็อปแอบถ่ายรูปมาด้วยนะมายืนยัน
อันนี้ผมไม่ได้ปรุงนะ
อ่าไม่ได้ปรุง ครับ
ไป
อ่ะมากินของเขาแล้วต้อง เอาพูดจริงพูดตามความจริงไม่ต้องไปพูดเชียร์
เขาเข้มข้นดี คนละแบบกับร้านตรงนู้นเพราะว่า ตรงนู้นมันเหมือนน้ำของเขาใสแต่เขาก็จะมีแนวของเขาแต่นี่น้ำเขาเข้มข้นมาก
เข้มข้นใช่
เขาเรียกว่าอะไร เครื่องที่เขา ทำให้น้ำเข้มข้นเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกอะไร
เขา เลือด เขาตีเลือด
อันนี้ไม่ได้ปรุงแต่ก็มีรสเผ็ดครับ
ใช่ เขาบอกว่าถึงร้านเขาเปิดใหม่อ่ะไม่ไม่ใช่ว่า เปิดใหม่แล้วก็บอกบอกว่าสูตรโบราณเขา มีสี่สาขาแล้วแต่เขาเพิ่งมาเปิดสาขานี้เมื่อสิบสี่วัน แนะนำเครื่องดื่มใหม่น้ำลำไยสดครับ อืมขอบคุณค่ะ เครื่องดื่มใหม่น้ำลำไยสด ออกออกเอ่อเมนูนี้เนื่องจากฉลองครบ สองพัน ชาม น้ำลำไยสดใส่ขวด ขวดยี่สิบบาท เออไปซื้อตามงานนั้นห้าสิบนะสิแก้ว ยี่สิบบาท ซื้อซื้อกลับบ้านซื้อสิบขวดแถมหนึ่งขวด
อ่ะอยากรู้ราคาไออุปกรณ์เสริมในการถ่ายทำบ่อยเนี่ยใช่
อ๋อที่ผมถ่ายทำเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวถอดให้ดูนี่ตัวนี้ ตัวนี้ จันหน่อยเขานี่เขาเป็นฝ่ายที่ว่าเรื่องตากล้องเรื่องกล้องเรื่องอะไรเห็นประสิทธิภาพใช่ไหม
ใช่
กดปุ่มมันมีไฟตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อ นี่นะ
เออกดดิกดค้างไว้ นี่เห็นไหมแล้ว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 เราก็เอากล้องหรือเอามือถือเราใส่ตรงนี้
ทำให้หน้าขาวเลยอ่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ถ้ากลางคืนเราก็นี่ได้
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดจะเป็นกล้องเนี่ยเป็นชัตเตอร์เราแยกอันนี้มาเราตั้งกล้องแล้วเราก็เอาเนี้ยกดกดกดถ่ายเป็นภาพชัตเตอร์ได้
แพงไหมคะแพงไหม
อืม ไม่เท่าไหร่มันมันมันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะ
สั่งซื้อได้ที่ไหน สั่งซื้อได้ที่ไหนเนี่ยอันนี้เป็นแบตด้วยไหมคะ
คุณ เดี๋ยว อาชาร์จตรงนี้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยชาร์จตรงนี้แบตเนี่ยชาร์จมันเป็นแบตของแล้วมันก็เป็นส่วนที่เราจับด้วยไงอ่ะคุณลองจับดูดิสมมติเป็นกล้องอ่ะ
ใช่มันจับได้พอดีมันจับได้พอดี
ไม่อย่างนี้เดอย่างนี้เด เอออย่างนี้เดอย่ามาจับมือผมดิ
พอดีมือ
เออ
มันมันรู้สึกแข็งแรงไง
เออแล้วก็เนี่ยอันนี้อันนี้มันเป็นแม่เหล็กก็แล้วก็ใส่ลงไปปุ๊บ แต่ถ้าเกิดเราเราจะตั้งกล้องแล้วจะถ่ายเราก็ถอดอันนี้มาแล้วเราก็ไปยืนหน้ากล้องแล้วเราก็กดเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นชัตเตอร์ เอางี้เดี๋ยว สนใจหรือ เอฟ ซี อันอันนี้ก็ชาร์จนะอันนี้ก็เป็นรูชาร์จของตัวชัตเตอร์
ใจ
อันนี้ก็เป็นรูชาร์จของ เนี่ยอันอันนี้พอไฟสัญญาณว่าไฟฉายเปิดอยู่แล้วเราก็เสียบชาร์จแป๊บเดียวเต็มแล้วก็ไฟทนมากผมถ่ายทั้งคืนน่ะก็ชาร์จก็อยู่ได้ตลอดเอางี้อาจารย์หน่อยสนใจมันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเดี๋ยว ผมเอาลิงก์ไว้ตรงไว้ตรงมุมมุมด้านซ้ายเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์หน่อยเข้าไปซื้อผ่านช่องโดโด้พาเที่ยวนะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็โดโด้ก็จะได้คอมมิชชั่นแต่ตรงเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนหัวกล้องไหมมันจะมีตรงเนี้ย
ใช่แล้วมันต่ออะไรต่อได้
เอออันนี้เสียบไมค์ได้เออเสียบไมค์เสียบ อ่าไมค์อ่ะเวลาไมค์อย่างเงี้ยพ่วงต่อหรือจะพ่วงต่อไฟเพิ่มก็ได้ นี่ครับเพื่อนๆอ่ะกางขาให้ดูดิกางกางขาตั้ง
มันมัน มันดูกระทัดรัดดี
ใช่แล้วแล้วก็ยกขึ้นดิ ไม่เออนี่อ่าใช่ ใช่ยกขึ้นให้สูงได้วางได้ ตั้งกล้องได้ แล้วอันนี้ก็หมุนหมุนปรับมุมองศาได้
เพราะมันเป็นลูกลูกกลิ้ง
ใช่
มันเป็นลูกบอล
อ่าเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวอาจารย์หน่อยคลิปนี้ออกคุณเข้าไปกดแล้วก็ซื้อผ่านจากช่องโดโด้พาเที่ยวนะแล้วก็จะได้จะจะได้ลดราคาจากค่า จากค่าคอมมิชชั่น อ่าแล้วก็ให้ค่าขนมน้องโดโด้ด้วยจ้ะ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปก็ออกเข้าไปกดเลย อืมนี่ยี่ห้ออะไรนี่ครับนี่นี่นี่ นี่คือยี่ห้อนี้ นี่ นี่ โอเคงั้นวันนี้เราอิ่มอร่อยอาจารย์เสานับนี้ครบยี่สิบชามยังเนี่ย <laughs> สองโต๊ะ สิบสี่โดนปรับอีกแล้วอ่างั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับอิ่มอร่อยใครจะตามมาชิมก็ตรงนี้ถนนอิสรภาพนะเขาอยู่ปากซอยละยี่สิบเก้าทับหนึ่ง อ่า ขอบคุณพวกเราครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตู่จ้ะเดี๋ยวถ่ายป้ายให้เพื่อนๆดูพี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ฝากกด
นะครับฝากกดนะครับกดได้เดี๋ยวเดินไปได้นะครับ เดินไปครับเดิน
สวัสดีครับ
เดินไปเดินไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตู่ขอบคุณนะครับที่วันนี้จัดงานฉลองและให้พวกเราได้มาชิมกันอย่างอิ่มน้ำสำราญ ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราไปถ่ายรูปกับเจ้าของร้านกัน
Gather round the table, we'll give you a treat.
อ่า นี่ครับเพื่อนๆ
Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!